สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเพนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เริ่มใกล้เที่ยงแล้วนะคะ <laughs> มาลงคลิปทีหลังนะคะทุกคน ใกล้เที่ยงแล้วก็เริ่มหิวนะคะ ท้องร้องแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆทานนะคะ อร่อยๆทานนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือริมทุ่งกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะทุกคน อาหารก็อร่อยนะคะ น้ำจิ้ม ลวกจิ้มก็อร่อยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศข้าวกำลังออกรวงนะคะ ตั้งท้องเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สุกเหลืองอร่ามเลยนะคะ เราก็หาน้ำดื่มเย็นๆก่อนนะคะทุกคน เราได้สั่งก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ตับนะคะทุกคน บะหมี่เหลืองนะคะ บะหมี่ตับก็หนึ่งถ้วย ตามด้วยลวกจิ้มนะคะ น้ำจิ้มที่นี่สุดแซ่บเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก่อนเข้าไปทานอาหารนะคะ เราก็มีบรรยากาศดีๆมาฝากนะคะ เป็นรูปเรือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือริมทุ่งค่ะ รับรองว่าที่นี่อาหารก็อร่อย บรรยากาศก็ดีสุดๆเลยนะคะทุกคน วิวสวยมากๆ เห็นท้องฟ้า มองเห็นภูเขาที่เขาค้อนะคะทุกคน แล้วก็ดื่มน้ำสเปซนะคะทุกคน เย็นๆ หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะทุกคน สดชื่นมากๆเลยค่ะ ก็เป็นขันเงินนะคะทุกคน ใส่แล้วสดชื่นมากๆนะคะ บะหมี่ตับนะคะ วันนี้ไปกันอยู่สี่คนนะคะทุกคน แล้วก็ได้บะหมี่ ขอโทษค่ะ หมี่ขาวนะคะ รวมหมูตับค่ะ นอกจากนี้เขายังมีแคบหมูแบบกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ร้านนี้อยู่ติดถนนนะคะ แถวดงขวางนะคะ หล่มสักเพชรบูรณ์นะคะทุกคน ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ รับรองไม่พลาดแน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อมากๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริงนะคะทุกคน ผักก็สดๆนะคะ มีถั่วงอกใบโหระพานะคะทุกคน สุดแซ่บก็ลวกจิ้มเลยค่ะ แล้วก็ยังมีหมูรวมวุ้นเส้นนะคะทุกคน อร่อยมากๆนะคะ ก่อนกลับนะคะทุกคน เราก็ยังมีดอกไม้สวยๆ โป๊ยเซียนนะคะ แล้วก็ยังมีต้นหัวใจเศรษฐีนะคะทุกคน เป็นต้นไม้ฟอกอากาศค่ะ แล้วก็ยังมีกล้วยไม้สวยๆด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ